สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่เป็นการเดินรอบศาลเพื่อเคารพสักการะพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ นี่นะคะหลายเชือกนะคะ แม่ควานก็จำไม่ได้ทุกเชือกหรอกค่ะนี่นะคะ มียายมีคุณยายออมสินนะอยู่กำลังเดินอ้อมมาทางนี้นะคะ คุณยายออมสินสร้อยเพชร แล้วก็ออมสินโอ้คุณยายกระแตออมสินสร้อยเพชรนะคะ นี่คุณยายบัวทองนะคะ คุณยายบัวทอง น้องวันนิสาติดตามมาด้วย น้องดอกแก้วนะคะแม่ควานมีแต่ชื่อเพราะๆนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะนี่นะคะ น้องเอื้องหลวง เอื้องหลวง แล้วก็น้องพลอยแม่พลอยยาย บัวยายทองคูณนะคะ ติดตามมาด้วยยายทองคูณ นี่ยายทองคูณ นี่นะ น้องยายทองคูณแล้วก็น้องฟ้าใส นี่บัวลอยอยู่ทางนี้คุณยายนวลจันทร์กำลังขึ้นมานะคะ เดี๋ยวส่งคุณยายนวลจันทร์ก่อนนู่นกำลังโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะ บรรยากาศร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศร้อนมากค่ะ นี่นะคะ น้องเหมยนี่น้องเหมยเล็กๆเจ้าของเขาขึ้นแล้ววันนี้ ทุกทีเจ้าของจูงนะคะ โอ้ดอนนี่โทษทีค่ะดอนนี่ไม่ใช่น้องเหมย ดอนนี่น้องเหมยอยู่ทางนู้น พ่อแสนรักน้องอายนี่ยายนวลจันทร์มาทางนี้แล้วนะคะ นี่ยายนวลจันทร์ นี่น้อง พร้อมทรัพย์พร้อมทรัพย์เดินคู่กับยายแล้วนะคะ นาน นี่อัน นี่นะคะ เดินรอบสามรอบนะคะ เพื่อสักการะบูชานะคะ อขอให้พ่อปู่ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาลูกหลาน ที่อยู่ ที่อยู่ วังทะลุนี่นะคะ ชาวช้างตกงานให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งผู้ชมและแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ได้ช่วยอาหารพวกเรานะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดีตลอดไปนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับ มีแต่ความสุขความเจริญนี่นะคะ ชาวช้างตกงานก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างแน่นหนานะคะ ถึงจะได้ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะสามรอบนะคะสามรอบหลายเชือกแล้วนะคะ ยายนวลจันทร์เดินหลังเขาก็ต้องวนต้องครบสามรอบหลังเขาด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ น้องแตงโมนี่เดินผ่านหน้านี่ วันนิสานี่นะคะวันนิสา ยายนวลจันทร์ยังเดินไม่ครบนะคะยายนวลจันทร์ต้องเดินต่อนี่นะคะยายนวลจันทร์จ้า กับน้องพร้อมทรัพย์นะคะ ติดตามมาด้วยน้องดอยนะคะงา ตัวงาเล็กนะคะ หุ่นเพียวๆอายุยังน้อยเลยนะคะตัวงาดอยนะคะ น่านนะคะพ่อเงินพ่อทองของเราก็อยู่ หน้าพ่อปู่วังทะลุนะคะ พ่อเงินพ่อทองนะคะ พวงมาลัยสีเหลือง อารักขาหน้าพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ นี่นะคะบรรยากาศช่างร้อนมากเหลือเกินค่ะ ร้อนจริงๆค่ะบรรยากาศนี้ร้อนมากเลยนะคะท่านผู้ชม สุรินทร์ร้อนมากนะคะวันนี้นี่วัน วันที่ วันที่สี่นะคะวันนี้วันที่สี่ กรกฎาคมนะคะ นี่นะคะ ร้อนมากเหลือเกินนะคะ นี่นะคะยายบัวทอง ยายบัวทองก็ยังไม่ครบสามรอบนะคะ นานมาอ้อมมาแล้วยายนวลอยู่หลังเขา เพราะยาย ลงน้ำหลังเขานะคะ นี่นะคะ ปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อ
โครงการด้วย
นี่นะคะยายนวลอยู่หลังเขานะคะ ยายนวลยังอ้อมอีกรอบหนึ่งนะคะยังอ้อมอีกรอบหนึ่งนะคะ บรรยากาศยามเช้าแต่เช้าสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะร้อนมาก นี่นะคะ แต่ยังมีสายน้ำน้ำมูลน้ำชีสายน้ำอันชื่นฉ่ำลงเวลาใดก็เย็นชื่นใจชาวช้างเวลานั้นค่ะ ช้างก็จะลงทุกระยะทุกหนึ่งสองชั่วโมงก็จะลงตลอดนะคะตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตลอดยกเว้น แต่มันจะ ฝนหรือว่ายกเว้นแต่ เมฆจะเยอะบดบังดวงอาทิตย์แต่ถ้าร้อนแบบนี้นะนะคะควานก็จะเอาลงตลอดนะคะ นี่นะคะบรรยากาศช้างตกงานของเรานี่นะคะ นี่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะมีสามจุดตรงไหนมีร่มตรงนั้นก็จะอยู่รวมกันเป็นจุดๆๆนะคะเพื่อรอรับอาหารจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ นี่ทางนี้ยายบัวลอยก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ จะซ่อนอยู่ตรงร่มไม้นี่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่อาหารของเรานะคะ อาหารของเรานะคะ นี่มาแล้วยายนวลนะคะ แม่ควานก็ ไลฟ์สดขายอาหารตอนเย็นนะคะ เชิญชวนอุดหนุนอาหารยายนวลเพื่อจะสร้างบ้านให้ยายนวลนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะนี่ยายนวลเดินมานี่แล้วนะคะ นี่ แกไม่มีหลังคาอยู่ร้อนมากนะคะช่วงวันไหนหยุดบางทีเราก็อาศัยไปอยู่กับเขาสักพักหนึ่งนะคะ แต่แม่ควานก็จะหาจุดที่เหมาะๆให้แกอยู่เหมือนกันเลยค่ะ เพื่อจะไล่ขายอาหาร นี่นะคะตอนเย็นนะคะทุกวันนะคะ นอกจากวันหยุดจากที่เราไม่ได้ลงมาวังทะลุนะคะ คือวันจันทร์วันอังคารนะคะเราจะไลฟ์ อยู่ที่บ้านนะคะ นี่นะคะยายนวลจันทร์นะคะ ยายนวลจันทร์ ลงน้ำแล้วก็ชื่นใจนี่นะคะแม่ยายคุณตายาวจริงๆนะคะ นี่ แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่คะดู ดูคิ้วของยายนวลนะคะนี่ท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะดูคิ้วดู ขนขนตาของยายนะคะ ขนตาของยาย นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ ขึ้นมาจากน้ำแล้วยายนวลจันทร์ นี่นะคะยายนวลจันทร์นะคะ ร้อนมากนะคะนี่ยายนวลจันทร์นะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกกำลังใจที่ช่วยเหลืออาหารขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นะคะ นี่นะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ